สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาต่อกันกับ Lumberjack's Dynasty part ที่ 6 นะฮะ เดี๋ยวผมวันนี้เนี่ยเราจะไป ลุยทำ quest ช่วยเหลือชาวบ้านกันก่อนแล้วกันนะครับเผื่อมันมีเนื้อเรื่องมีอะไรให้เราได้ ซึมซาบนะครับ เราได้รับรู้กันนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา <laughs> เอาที่ขนๆนี้ไปหย่อนทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับ จะได้เป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวจะได้ ให้มันแปรรูปทิ้งเอาไว้นะครับ จริงสิผมคิดว่าผมน่าจะ ไอ้ไม้เนี่ยแผ่นไม้เนี่ยมันไม่ขึ้นไม้อัด ขี้เลื่อยไม้ขี้เลื่อยอัดเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดเพราะว่าผมเอา เศษขี้เลื่อยไป ขายซะก่อนหรือเปล่านะมันก็เลยไม่ออกมานั่นกันเดี๋ยวรอบนี้ผมกะว่าจะลองทิ้งเอาไว้ดูนะครับ อู้ปลาเยอะดีนะ อาหารการกินเนี่ยเรากินปลาดิบได้นะครับ เราแบบกินปลาที่ยังไม่ต้องไปปรุงอาหารก็กินได้อยู่นะเพิ่ม20มั้ง พอไหวอยู่แหละ สำหรับใครที่เล่นแล้วแบบว่าไม่มีตังค์ซื้อของกินนะก็จับปลากินเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้ จะไปทำ quest ของ Herbalist ด้วยนะครับ จะได้ เอา skill เรื่อง One with Nature มานะ โอเคจะลงรถก่อน ปล่อยให้มันไหลไป ตอนนี้รถผมจอดอยู่ตรงนี้นะครับแต่ One with Nature อยู่นี่นะอาจจะแวะทำ quest ตรงนี้สักก่อนนะครับ Hotel in the Mountain นะแต่เดี๋ยวค่อยแวะขึ้นไปข้างบนนะครับไป โอเค Hotel in the Mountain เรา ขับวนไปเลย ตรงนี้เนี่ยผมก็มาทำเป็น quest ประจำวันนะครับ quest รายวัน quest รายวันยังคืออะไรคือ quest เนี่ยแหละ quest ที่ขึ้นไอ้พวกเนี้ยขึ้นเครื่องหมายตกใจเนี่ยแหละครับ มีซ่อมบ้านบ้างตามหาแกะอะไรของหายอะไรเงี้ย แต่อย่าลืมนะครับว่าคอนเนอร์อยู่ตรงนี้นะคนที่ชื่อคอนเนอร์ครับมาเอาตัวรถ ขนขี้เลื่อยครับ wagon อยู่ตรงนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาเมื่อกี้นี้มากันแล้วเนาะ ไม่ใช่สิ hotel อยู่ทางนี้นะครับด้านบนภูเขา จะมีทางไหนขับขึ้นง่ายๆแบบเนี้ย น่าจะ ขึ้นด้านหน้ามั้งอันนี้อาจจะขับอ้อมมานะครับ แต่ยังไงก็ต้อง part นี้ยังไงก็ต้องไปทำ One with Nature ให้ได้นะครับเพราะว่าเผื่อเราเก็บของป่ากินได้นะเก็บเห็ดเก็บเบอร์รี่กิน แล้วก็อาจจะไปใช้ทำเป็นวัตถุดิบ ทำอาหารด้วย โอเคขึ้นทางขวานี้นะ แวบก็ แต่เกมนี้ขับรถรู้สึกว่าขับแบบ first person รู้สึกจะขับง่ายกว่านะครับ ขับง่ายกว่าขับมุมมองอื่นนะ ปกติแล้วเล่นเกมอื่นเนี่ย ถ้าขับรถมุมมองแบบ first person นี่ผมจะอ้วกมากเลยนะ แต่ยกเว้นเกมนี้ไว้เกมหนึ่งนะครับ เกมนี้รู้สึกว่าขับ first person แล้วขับง่ายขับสบายมาก ถือว่าเป็นข้อดีในหลายๆหนึ่งในข้อดีหลายๆข้อของเกมนี้นะครับ ยกเว้นเวลาวิ่งเนี่ยวิ่งแบบ first person จะอ้วกแทน <laughs> โอเค
Hello, young lady.
สวัสดีแม่สาวน้อยอ้าวสวัสดี
Oh, hello there.
มีอะไรให้ฉันช่วย เหรอ
Perhaps I can help you.
บางทีผมต่างหากที่อยากช่วย
You look really worried.
คุณ คุณดูกังวล
Well, I'm not sure if I should talk to a stranger,
นะ ก็ไม่แน่ใจว่า ฉันควรจะพูดกับคนแปลกหน้าดีไหมแต่ดูเหมือนคุณจะเป็นคน
but you look honest, and I'm desperate.
ซื่อสัตย์
You see, with the current housing crisis,
ฉันกำลังมีปัญหา
building material is so expensive that I cannot afford to finish this last building, and no guest will come to live in an unfinished hotel.
ตอนนี้บ้านพักของเรากำลังเกิดปัญหาเนี่ย
I'm desperate. The bank is knocking on my door, and I have no money for repairs or to pay off my debt.
I could help you repair this building. It won't be all bright and shiny, but I think your guests will like the rust.
ผมสามารถ ช่วยคุณ ข้างหลังมาอะไรวะ เนี่ย ข้างหลังใครว้าไปแล้ว
Would you do it? But I can't pay you. I have a lot of canned food I can give you when you've finished. It might help you, and I don't need it anyway. My guests prefer fresh food.
โอเคก็คือเขาเนี่ยอยากให้เราช่วยซ่อมบ้านหน่อยเพราะเขาไม่มีเงินจะซ่อมบ้านพักอะไรพวกนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้อะไรมันก็แพงนะเขาอยากจะให้เราช่วยซ่อมให้หน่อยแล้วเขาจะให้อาหารกระป๋องเป็นการตอบแทน เพราะเขาบอกว่า แขกของเขาจะกินอาหารสดๆใหม่ๆนะครับ ผมตกใจคนที่วิ่งวิ่งวิ่งเมื่อกี้นี้ <laughs> อะไร วะ
All right. Sounds fair.
ก็ได้ฟังดูคุ้มๆดีตกลง
Agreed.
Fix one of the house hotel building นี่ใช่ไหมที่วับว้าเมื่อกี้เนี้ย ตรงไหนที่เสียนะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันสักหน่อยนะครับ น่าจะเป็นในนี้นะ ซึ่ง เราก็ซ่อมแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน
Can't take care of them all.
ถึงไหม ได้อาหารกระป๋องมาฟรีๆก็ดีเหมือนกันนะครับ ประหยัด เอาไปขายต่อได้ไหมเนี่ย ผมจะไม่ไปทำ quest ช่วยเจมส์ใช่เจมส์ไหม quest ที่ต้องเอาไปซ่อมบ้านนะครับจนกว่าผมจะมีเงิน ซื้อรถพวกนี้มาใช้เองนะครับ โอเค เรียบร้อย นะครับ หมดแล้วซ่อมรอบบ้านเลย แต่ว่าเข้าไปในบ้านไม่ได้นะครับ ต้องติดตั้งร้านแล้วก็วิ่งรอบๆบ้านเอาแล้วบนหลังคาไม่มีนะครับ หลังคาสวยนะ หลังคาเป็นแบบกระเบื้องนะครับ ไม่มีถึงแม้ในเกมมันจะดูรูปเหมือนไม้อัดก็จริงนะแต่มันเป็นกระเบื้องนะครับ ก็ไม่มีตรงไหนที่พังเลยนะดีมากเลยไม่ต้องเสียเวลาปีน นะ
Job done.
เรียบร้อย แล้ว
I think your guests will like it.
ผมคิดว่าแขกของคุณน่าจะชอบนะ
I'm delighted. You are a real savior.
ฉันถูกใจมากเลย คุณนี่เป็นผู้ช่วยจริงๆไว้มาหาฉันทีหลังนะ
Come and see me later. I'm sure we two can do more business when I start earning real money.
ฉันเผื่อเราจะทำธุรกิจร่วมกันอะไรได้มั่ง
I sure will.
แน่นอน ไว้เจอกัน
Bye.
เราได้ Magic Bean มา 20 กระป๋องนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อแห้งนะ 20 อันนะ อุ้ยเยอะจัง มีอะไรอีกไหมอ่ะแค่นี้เหรอ ในหน้าเวลาโหลดฉาก อุ้ยมีอีกเหรอ deer pelt นะฮะเนื้อกวางตากแห้งหรือเปล่า ในเวลาเราโหลดหน้าฉากโหลดเกมนะครับ มันจะมีคำแนะนำขึ้นอะไรเงี้ย มันมีหนึ่งในคำแนะนำก็คือการที่เรามาช่วย NPC เนี่ย บาง quest จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาหารด้วยนะครับ อาจจะไม่จำอาจจะต้องเก็บพวกของพวกนี้ไว้บ้างแล้วกันนะเผื่อเอาไว้ให้ NPC นะครับ เดี๋ยวกินแอปเปิลไปก่อนแล้วกันนะ กินดิ อ้าวทำไมกินไม่ได้อะอ๋อ ติดรถอยู่หรือเปล่าไม่รู้ ไม่เป็นไร จุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำนี้แล้วกันนะ จะได้ดู quest นี้กัน Herbalist นะฮะMysterious Herbalist นะครับ เป็นนักสมุนไพรวิทยาใช่ไหม ผู้ลึกลับ จะชื่อลิลลี่นะครับ ผมเห็นหน้าแล้วผมรู้สึกถูกใจมาก ผมอยากจีบคนนี้มากเลย สาวแว่นน่ารักนะครับ เวลาปลด limit แล้วน่ารักทุกคนนะสาวแว่นเวลาถอดแว่นแต่ใส่แว่นจะน่ารักกว่า โอเค ไปเลี้ยวขวาแล้วก็ไปกันเลย ชอบบรรยากาศแถวนี้มากเลยนะ มีแม่น้ำลำคลองแบบสวยงามสวยงาม แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดดอกไม้อีกจุดหนึ่งนะ น่าจะมาซื้อต้นไม้ซื้อป่าแถวนี้ได้นะครับเนี่ย แถวเนี้ย ตัดแล้วก็ drop ได้เลย ฝั่งทางโน้นก็มีนะไกลๆทางโน้น โอเค เดี๋ยวนะ เราต้อง ตรงมาเลี้ยวซ้ายแยกข้างหน้านี้ นี่ข้างหน้า โอเคเลี้ยวซ้ายไป เดี๋ยวเราก็จะได้วิ่งเก็บเห็ดแถวๆนี้แหละครับ quest ของเธอให้เราช่วยเก็บเห็ดหาเห็ดมาให้ ซึ่งก็หาไม่ยากนะ เฮ้ยเดี๋ยว มาทางนี้ไม่ได้นี่หว่า ลืมไปว่าตรงนี้มันตันนะครับ ตรงนี้สะพานขาด ต้องอ้อมมาทางนี้ ไกลอยู่ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่น้องลิลลี่กันเลย ฮะไกลถึงแล้วนะครับ ข้างหน้านี้เอง part ที่เกิดผมกำลังคิดอยู่นะว่า part ที่มาทำพวก quest พวกนี้ผมคิดว่าจะทำไม่เกิน 3-4 quest อะไรประมาณนี้นะ เอาให้ไม่เกินคลิปละครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับ จะได้ไม่ คลิปมันไม่นานเกินไปไม่ยืดเกินไปอะไรอย่างนี้เนาะ ผมก็จะไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่า มันยังไม่ถึงช่วงที่เราจะได้รับความรู้หรืออะไรทำอะไรอย่างอื่นได้นอกจากนี้ ช่วงแรกๆนี้ก็อาจจะเอื่อยๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวพอมีอะไรทำไปเรื่อยๆนะเหมือนเกม Medieval อ่ะ พอเราอิสระจาก quest อะไรแล้วเนี่ยเราก็มีอะไรทำเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะผมคิดว่าวิ ดูก็ทำคอกเลี้ยงแกะดิก็เจ๋งเลย เห็นแล้วก็นึกถึง Ranch Simulator เลยครับ ยังไม่ได้ไปฟาร์มเก็บเงินเลยนะ Ranch Simulator โอเคเดี๋ยวขอ save ก่อนนะ ป้องกันนะครับ แล้วก็ไม่ลืมนะครับ ที่จะทำการ save multi save ไว้หลายๆ save เผื่อๆไว้นะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ อย่าว่าแต่เกมนี้เลยนะครับ Medieval Dynasty เองก็ จำเป็นต้อง backup save ไม่ใช่ backup save เฉพาะนี้ backup save ในโฟลเดอร์ในคอมของเราไว้เผื่อด้วยนะครับสำหรับคนที่เล่น ในTrade Bonk แบบผมนะ ตัว test beta นั่นเองนะ
Hello, can I help you?
นี่ไง
Well,
ลิลลี่
yes.
น่ารักจัง เลยนะ
I'm looking for Mrs.
ผมกำลังตามหาคุณลิลลี่
Lily.
ดูเหมือนว่า เธอจะเป็นนักสมุนไพร
Apparently, she's a herbalist, supposed to live somewhere around here.
น่าจะอยู่แถวๆนี้ แหละ
Do you know where she might be?
คุณรู้จัก ไหมว่าเธอเป็นใคร
Actually, I am Lily,
ที่จริงแล้วฉันนั่นแหละคือลิลลี่
and I am indeed a herbalist.
ฉันก็ เป็นนักสมุนไพร
Who are you?
คุ
You are Lily?
ณเป็นใครเนี่ย คุณน่ะเหรอคือลิลลี่ต้องยอมรับเลยนะครับ
Well, I must admit,
ว่าตอนที่
when Aunt Grace sent me here to see a herbalist, I was
ป้าเกสส่งผมมาที่นี่เนี่ย ผมคิดว่าแบบ
expecting
จะเป็นคนอื่นซะอีก
someone else.
<laughs> Let me guess.
ให้ฉันทาย นะ
An old witch with a black cat and an old goat?
คุณคิดว่าคงจะ เป็นยายแก่งำ เหงือกสินะ
Sorry to disappoint.
ขอโทษทีนะที่ทำให้ผิด หวัง
Not at all. If anything, I should be sorry.
อ๋อไม่ใช่เลย ครับ ผมน่าหายต้อง ขอโทษ
Nice to meet you, Lily.
ยินดีที่ ได้พบลิลลี่
Are you okay?
คุณสบายดี ไหม
You live here all alone?
คุณอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
My Aunt Grace was kind of worried.
ป้าเกรซของผม เป็นห่วงมากเลยนะ
Well, yes, I do. I graduated in botany and natural medicine last year and moved back here to live with my father.
ก็ฉันอยู่คนเดียวแหละ ฉันตั้งแต่ฉันเรียนจบ มา ฉันก็มาอยู่ที่นี่มาอยู่กับพ่อเนี่ย แต่ ว่าโชคไม่ดีที่
Unfortunately, he passed away shortly after that.
พ่อจากฉันไปเมื่อ ไม่นานมานี้
I'm so sorry to hear that.
เสียใจด้วยที่ได้ยินแบบนั้น
Can I help you with anything?
มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าล่ะ
That's so sweet of you.
คุณน่ารักมาก เลย
I am kind of busy, actually.
ตอนนี้ฉันค่อนข้างจะยุ่ง นะ
I make potions,
ที่จริงฉันกำลังทำยาสมุนไพรพวกนี้
herbal elixirs, natural cosmetics.
แหละ แบบธรรมชาติล้วนๆเนี่ย
I could probably use some help.
ฉันก็อาจ จะต้องการความช่วยเหลือ
But I have only just started selling these online, so the business is not exactly booming yet.
บ้างแหละ แต่ตอนนี้ฉันกำลัง เริ่มทำการขายธุรกิจ ออนไลน์ด้วย
I'm keen to help any way I can.
ฉันก็เลย ไม่มีเวลา
I don't expect much payment.
งั้นผมไปช่วยในสิ่งที่ผมทำได้แล้วกัน
If there's any way I can help, just ask.
บอกมาได้เลยนะครับ
Well, for starters, I need some mushrooms.
งั้นเริ่มต้นเนี้ยฉันต้องการเห็ด เนี่ย
I got a large order from a nearby hotel, but I've not yet had time to go and pick them.
มันมีออเดอร์ล็อ ตใหญ่สั่งเข้า มาไปที่ hotel ที่โรงแรมนะครับ
Could you do that for me?
แต่ฉันไม่มีเวลาไป เก็บคุณช่วยไปเก็บหน่อยได้ไหม
I would, but I know nothing about mushrooms.
ถ้าผมทำได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าเห็ด ชนิดไหนนะสิ
Don't worry, I can teach you how to pick the right ones.
ไม่ต้องห่วงฉันสอนคุณได้ว่ามันเห็ดชนิด
Forest mushrooms are the best.
ไหน
You just have to pick the right ones.
คุณ แค่ไปเลือกอันที่ใช่มาแล้วกัน
So, will you help me?
แล้ว คุณจะช่วยฉันไหม น่ารักนะครับ น่ารัก น่ารัก ผมชอบนะ ด้วยความยินดี ผมคิดว่า NPC เกมนี้ทำหน้าตาออกมาได้ดีกว่า
With pleasure.
Medieval มากเลยนะ มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่แหละแม่ของลูก <laughs> เอาแว่นนะ แล้วนี่ใครเนี่ย นาธาน
Hi, how are you?
สวัสดีครับ
Hello.
ลุงเป็นใครเนี่ย มีข่าวลืออะไรใหม่ๆแถวนี้ไหม
Any new rumors flying around?
I heard poachers are scaring the animals off.
ฉันได้ยิน มาว่ามีพวกลักลอบ
Old Logan just can't deal with them all by himself, no matter how good a man he is.
ล่าสัตว์เนี่ย ตาโลแกนก็ จัดการพวกมันเองคนเดียวไม่ไหวเนี่ย ไม่ว่าเขาจะเก่งแค่ไหนก็ตาม อ๋อ อันนี้ Keeper the Forest นะครับ
Bye.
quest โอเคครับ ลุงบอกไว้ก่อนเลยเนี่ย ของผม ตัวเองไว้เดี๋ยวเรามาจอยกันใหม่นะ โอเคไป กดคลิกขวานะครับ จะทำให้เราอุ้ยขึ้นเขียวเลย แบบนี้จีบได้เลยเนี่ย เก็บเห็ด เก็บเห็ด นี่ไงเห็ด มันจะเป็นขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นสีเหลืองๆนี่แหละ แล้วเราก็เข้ามาใกล้ๆแล้วก็มาเก็บไปเลยนะครับ เห็ดเนี่ยจะมีใน quest นี้นะครับ เห็ดจะมีในบริเวณนี้นิดนึงนะ แล้วก็ไล่ลงมาตามลงมาตามเนี้ย ตามชายฝั่งสองฝั่งทางแถวเนี้ยนะครับ เขตเนี้ยแถวนี้ลงมาจนถึงเขตนี้จะมีเยอะมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำตัวเป็น ลุงเก็บเห็ดซะหน่อยนะ เป็นมาริโอนะครับ <laughs> เก็บทั้งหมดตั้ง50ดอกเลยนะครับ โคตรเยอะ มันจะมีบางสีที่เป็นสีเขียวๆมันจะเป็นเบอร์รี่ด้วยนะ เป็นสตรอเบอรี่ป่า เป็นเบอร์รี่ป่าอะไรเงี้ย ก็อันนั้นก็เก็บไว้กินเองได้นะครับ ก็พยายาม สังเกตมองเอาดีๆแล้วกัน โอเค ตอนนี้เหลือ3ดอกแล้วก็หมดแล้วนะครับ ตรงนี้นี่มีเยอะเหมือนกันนะ ใช้ได้เลย หมดแล้วเป็นเก็บได้อีกนะครับ เราเก็บไว้ไปทำของกินเองได้อยู่นะ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ก็เก็บไป ไปหาลิลลี่กัน โอเคอีกดอกนึง โอเค ตรงนั้นอีกดอกนึงที่เก็บไปเก็บแล้วนะครับแค่ตรงนี้แหละ อยากจะบอกว่าตรงนี้เนี่ย 0.09 SA เนี่ย ขายประมาณ 2,000 กว่ามั้งที่ตรงนี้ ที่เนี่ยครับ แล้วก็ราคารู้สึกจะเมื่อกี้ที่มันมีขึ้นบอกอยู่เนาะ ข้างหน้าเนี่ยครับ 0.09 มี 32 ต้นเลยนะครับต้นไม้ ราคาก็ ไม่แพงนะ รู้สึกเมื่อกี้นี้ที่เข้าไป ราคา 2,001 นะครับ 30 กว่าต้นนี่ผมคิดว่าคุ้มอยู่นะ คุ้มอย่างแรกก็คือมันตัดตรงนี้แล้วก็ไปส่งตรงนี้ได้ ไปใกล้เลยนะครับ แต่เสียดายที่ว่า ยังไงอะ มันอาจจะเล็กไปหน่อยนะถ้าเทียบกับข้างๆรอบๆตรงนี้โดยเฉพาะตรงนี้ 18 HA แต่ก็โอเคอยู่นะถ้าจะซื้อ ไว้ถ้ามีโอกาสผมคงมาซื้อแหละเพราะว่ายังไงเราก็ต้องขยับขยายกิจการนะครับให้บ้านเรามันร่ำรวยร่ำซำ เดี๋ยวเราไปกลับไปหาลิลลี่กันทางนี้ไปได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ต้องว่ายน้ำไปดีกว่า เกมนี้เนี่ยกระโดดขึ้นเขาได้นะครับบอกไว้ก่อนเขาชันๆแค่ไหนเราก็กระโดดขึ้นไปได้นะเพราะสุดยอดอะ ลิลลี่กลับมาแล้ว แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมสะพานอย่างนี้มันถึงทำไม่นั่นนะ ไม่ต่อกันก็ไม่รู้ไม่งั้นคงจะขับรถมาง่ายกว่านี้ เรามาทางนี้เลยแล้วกันนะฮะ แถวนี้จริงๆก็ตอนนี้เก็บไปแล้วนะครับ ไม่รู้มีหลงหูหลงตาบ้างไหมเมื่อกี้นี้นี่ไงเก็บได้สตรอเบอรี่ป่ามานะครับ น่าจะเก็บไว้ทำน้ำทำแยมหรือทำอะไรอย่างอื่นได้ก็เลยเก็บไว้ก่อนจะไม่กินนะ ป้ายกระโดด เกมนี้ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือไม่มี stamina จำกัดนะครับ เราสามารถ จัมเป็นผีกองกอยไปได้ <laughs> อยากรู้เหมือนกันนะ ถ้าทำ quest แถวนี้เสร็จแล้วเนี่ยสะพานตรงนี้มันจะต่อให้ไหม ส่วนบ้านตรงนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอให้เราได้รถคันใหม่ๆมาใช้สักหลายๆคันก่อนแล้วเราค่อยเอาไปคืน <laughs> เขาคงจะถามว่าโดนเชิดไปแล้วหรือเปล่าวะ นี่ถ้าเอาไปขายได้นี่ฮาเลยเนี่ย โอเค ลิลลี่จ๋ามันกลับมา แล้ว
Did you find the mushrooms I need?
คุณเจอเห็ด ที่ฉันต้องการหรือเปล่า
Yes, I think these mushrooms will be fine.
ใช่ผมคิดว่าเห็ดพวกนี้น่าจะโอเคนะ
Great! I am impressed.
เยี่ยมน่าประทับ ใจมาก
Here's a little something I promised you.
นี่ของเล็กๆน้อยๆตามที่สัญญาไว้
Thank you very much.
ขอบคุณ มากนะ
My pleasure.
ด้วยความยินดีครับ
Come and visit me any time. I'll be glad to see you.
มาหาฉันได้ ทุกเมื่อเลยนะฉันดีใจที่ได้ เจอคุณ
I may have other tasks for you,
บางทีฉันอาจจะมีงาน อื่นที่คุณช่วยถ้าคุณไม่ว่า
if you don't mind.
I'm glad you taught me something about mushrooms.
อะไร ผมเองก็ ดีใจที่ได้รับการเรียนรู้
Can you teach me anything else?
Sure. I know a lot about herbs and other plants,
แน่นอนฉัน มีเรื่องอื่นที่จะสอนเกี่ยวกับ สมุนไพรให้มาก
but I need to prepare these mushrooms first.
เลย แต่ฉันต้องเตรียมเอา เห็ดพวกนี้ไปเตรียม
But please do come back later.
ก่อนแหละ มีเวลาค่อยกลับมาหาฉันละกัน ได้แยมมา5กระปุกนะฮะ โอเค ลิลลี่ ขอ save ก่อนเดี๋ยวจีบสักหน่อยนะครับทำการจีบลิลลี่ ถึงแม้เธอจะชื่อลิลลี่แต่ฉันก็จะไม่ให้เธออยู่ในทุ่งดอกลิลลี่แน่นอน อันนี้เล่นคำนะครับคำภาษาอังกฤษกับคำภาษาญี่ปุ่นใครที่รู้ก็คอมเมนต์ บอกคนที่ยังไม่รู้แทนแล้วกันนะฮะ save ไปเรื่อยๆครับ save ไปครบ4อันเลยนะ เผื่อมีอันไหนเจ๊งจะได้เอาอันอื่นมาใช้แล้วลุงทำไมยังไม่ไปอีก
Hi, Lily. How are you?
ลิลลี่เป็นยังไง บ้าง
Nice to see you.
ดีใจ ที่เจอคุณมีอะไรช่วยไหม
Anything I can do for you?
อันนี้ข้อแรกจะบอกว่าอยากจะทำธุรกิจด้วยนะมีอะไรขายบ้างส่วนนี้จะบอกว่าฉันหวังว่า ผมหวังว่าคุณจะไม่รู้สึกเหงาอยู่คนเดียวนะ
I hope you don't feel too lonely out here.
Well, sometimes I do,
บางทีก็เหงาแหละ
but not at the moment.
แต่ไม่ใช่ทุกเวลาหรอก
Nice of you to come and see me anyway.
ขอบใจนะที่มาหาฉัน
Gotta go.
ต้องไปแล้วแหละ
Bye.
จีบไม่ได้จีบได้แค่นี้เหรอ โอเคไว้เจอกันสุดสวย โอเคต่อไปเราไป save ที่ต่อไปไม่ใช่ save ไป quest ที่ต่อไปกันนะครับ เราเคยทำ Keeper of the Forest แล้วดังนั้นเดี๋ยวจะเอาไว้ก่อนนะครับ เราจะมาที่ ที่นี่แล้วกันนะครับ Unfinished Tower นะฮะ ไหนเอ่ย Unfinished Tower ตรงนี้โอเค ไป คือรถ คุณผู้ชมครับธรรมดาเราเนี่ย ขับรถไปธรรมดาโลกไม่จำนะครับเราต้องขับรถมาแบบเรียกว่าออฟโรดกันสักหน่อยนะ ลองดูซิว่าเราจะไปกันได้ <laughs> นะครับคืองี้ถ้าขับมาจริงๆเนี่ยมันต้องอ้อมไกลไงผมขี้เกียจจะขับอ้อมนะครับผมก็ ลุยเลยกัน <laughs> โอ้ยถึงแล้วอ่ะเอี๊ยดเบรกก่อน โอเค มา ถึงแล้ว ว่ายังไง
Hello, can I
สวัสดีมีอะไรฉันช่วยนะ คุณขายอะไรกันเนี่ย
What exactly are you selling?
Well, not much really.
ก็ไม่มีอะไร มาก
Used to have the lot.
ก็มีพวกอาหารเครื่องดื่ม
Food, drinks, refreshments.
พวกเนื้อสดๆหวังว่า
Hope for tourists, hikers, you know.
นักท่องเที่ยวพวกนักสกีจะ มา
Those were the days, but they didn't really finish the tower, and it seems they never will now.
นักปีนเขาอะไรพวกเนี้ย
Why's that?
Well, rumor has it the investor tried to bribe the mayor and got caught. Others say he didn't, so he didn't get the permit. Who knows? People talk,
เหมือนว่า หอคอยไอ้ tower เนี่ยทำไม่เสร็จ
but they stopped building the tower, so my future looks grim.
ก็เลยไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาอะไรเงี้ย
I think I will have to look for another job soon.
ก็คง ต้องหางานอื่นทำถ้า
Don't worry.
เกิดมันไม่มีนัก
I'm sure everything will turn out for the best.
ท่องเที่ยวมา
Thank you. And don't forget, if you have any fresh food, I will gladly buy it. I cannot pay you much, but I'll give you what I can afford.
เขารับซื้อพวกเนื้อสดๆด้วยนะ พวกปลาหรือพวกอาหารสดอะไรพวกนี้พวกผักป่าอะไรพวก หรือว่าจะเป็นพืชผักที่เราปลูกเองก็ได้นะครับ ผลไม้อะไรเงี้ย เดี๋ยวดูซิ ว่ามีอะไรขายบ้าง
Care to trade?
มีปลาหนังสือเกี่ยวกับการตกปลานะครับ120เหรียญ ดอกคอสเม็ดดอกคอสมอส larkspur marigold แล้วก็ทานตะวันนะ อาหารล่ะ ก็มีเยอะมีนมมีไข่ เครื่องมือนี่ไงที่ผมพูดถึง พวกที่ตัดหญ้านะครับ use to mow grass ไว้ค่อยมาซื้อแล้วกัน โอเค ขอบคุณมากนาตาลี ตอนนี้เราเหลืออยู่ 4 quest ไม่นับ Business Partner ไม่นับ Local Investor นะครับ ก็จะเหลือ 2 quest ซึ่งตอนนี้ดูเวลาแล้วน่าจะ late มาอยู่พักหนึ่งอยู่ ก็ไว้เดี๋ยวขอยกไปใน part หน้าแล้วกันนะครับ ที่จะมาลุย 2 quest นี้ต่อแล้วเดี๋ยวอาจจะ หาเงินด้วยนะ จริงๆมันก็ขึ้น 2-3 quest ตรงนี้แหละ อันนี้ quest โซเฟียฟาร์มอาจจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำฟาร์ม พวกเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าดูจากภูมิทัศน์บ้านเขาแล้วเนี่ยมันเป็น เนินโล่งๆหรือเปล่ามันเป็นลานโล่งๆนะทุ่ง ส่วนอันนี้ Keeper the Forest ที่เราเคยทำแล้วนะครับ เรื่องเลี้ยงเรื่องไปช่วยกวางนะ ตรงอื่นๆก็ไม่มีส่วนใหญ่จะเป็น quest เรียกว่าไงนะ เป็น quest เรียกว่าเป็น side quest อะไม่ใช่เป็น main quest นะครับ ส่วน local investor ก็อย่างที่บอกนะ ต้องรอก่อนนะเพราะผมจะขอรอเดี๋ยวเราไปดูราคารถกันเลยแล้วกัน อาจจะมีเวลาเหลือนิดหน่อยนะ เดี๋ยวว่าจะว่าสั้นไปไปดูราคารถกันว่า เราควรจะต้องเก็บเงินให้ได้เท่าไหร่ ถึงมาซื้อรถนะฮะ แล้วเราอยากได้รถอะไรบ้างประมาณนี้แล้วกัน โอเคไป ว่าแต่ปั๊มดาวโอเคดาวไว้ตรงโน้นนะฮะ มาดูโชว์รูมกัน ตอนนี้ ไอ้พวกรถคันใหญ่ๆอย่าง เนี่ยรถถอนต้นไม้แบบขุดรากถอนโคนอย่างเงี้ยผมคงยังซื้อยังไม่อยากได้นะครับยังไม่ได้อยากได้ในตอนนี้โอ้โห อันนี้รู้สึกว่าเท่าที่ผมเคยดูในรูปอ่ะมันจะเป็นตัวหนีบต้นไม้ก็ดึงทั้งถอนออกมาทั้งรากทั้งต้นเลยมันจำไม่ผิดนะฮะคันละเท่าไหร่วะเนี่ย90,000 ยูโรนะครับ 90,000 ยูโรบวกอีกกัน 180,000 social point หรือไม่ก็ซื้อ 180,000 ไปเลยนะครับ ส่วนคันนี้ล่ะ forklift นี่ 4,000 นะครับเอาคันเก่ามาขายได้นะแล้วก็ซื้อคันนี้นะ รู้สึกว่าจะแรงม้าเยอะกว่า70นะอันนี้มันคันนี้70 buggy กับไอ้คันคันนี้ก็อยากได้นะครับเอาไว้มา ขนท่อนซุงนะครับน่าจะจุได้เยอะอยู่เหมือนกัน ไบซัน 165,000 นะครับ สองคันนี้คันใหญ่อันนี้คันนี้เอาไว้ก่อน สิ่งที่เราควรจะมีอย่างแรกตอนนี้ก็คือ เป็นเจ้าคันนี้แหละ คันนี้ครับเราจะได้เอาคันนั้นไปคืนได้ คันนี้ 12,000 นะครับ กับอีก 24,000 social point เรามี 90,000 กว่าแต่เรายังไม่มีเงินนะครับต้องเก็บไปได้ 12,000 เลยนะ ส่วน wagon เนี่ยเราใช้คันเก่าได้อยู่มันจุได้เท่าไหร่เนี่ย มันจุได้11 ตันนะครับ อันนี้ก็เรามี 9,000 ยูโรไว้ก่อนนะ คันนี้ล่ะ คันนี้10,000กับอีก500 30,000 กว่าแล้ว คันนี้แบบที่ลุงเราใช้ ของลุงเราใช้สีฟ้าใช่ไหมถ้าเราใช้สีเขียวอะ Gecko Strong 09 อันนี้4 Gecko Smart 431 BPS 144นะ 45,000 นะครับ อันนี้ 34,000 ที่ถูกกว่าอันนี้102 BPS อันนี้ดีกว่าหรือเปล่านะอันนี้ดีกว่ามั้ง เครื่องยนต์ C ไม่ใช่ BPS BSP 144 คันนี้ดีกว่าครับ 45,000 แต่ก็อย่างว่าอย่างที่บอกอะเอาไอ้คันนี้ก่อนนะครับจะได้เอาคันนั้นไปคืนไปทำ quest ให้เรียบร้อย นะ platform truck นะครับ 12,000 ยูโรโอเคเราเป้าหมายของเรานะครับในระหว่างที่หลังจากทำ quest อะไรเรียบร้อยเสร็จเนี่ยก็จะเป็นการเก็บเงินให้ถึงนะฮะซึ่ง เท่าที่ผมลองดูนะครับเอาขี้เลื่อยไปขายเนี่ยกับเอาตัวแผ่นไม้อัด ที่เป็น wood chip crate เนี่ย ผมคิดว่าเอา wood chip crate ไปขายถึงจะได้เยอะกว่าหรือเปล่านะ เดี๋ยวไว้ค่อยลองดูลองเช็คทวนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าทำแบบไหนขายมันจะดีกว่า โอเค เราก็มีเป้าหมายแล้วนะ เก็บเงินนะครับ12,000ตอนนี้มีอยู่4,000 <laughs> อีกพักใหญ่ๆเลยอะแต่รอบได้รอบละประมาณพันกว่าเกือบ2,000อย่างเงี้ย ก็ไม่นานมากนักหรอกเลยจริงๆ เอาจริงๆอะแล้วคันนี้เท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้6,000เองนะปิกอัพ4x4 ก็ดีแต่ว่ามันใส่ของอะไรไม่ได้เลย ซึ่งจริงๆเราก็ไม่เอามาใส่ของอยู่แล้วเราไม่ขับ แต่ถ้าขับอย่างเงี้ยขับ buggy ดีกว่าไหมคุณผู้ชมอยากดูผมขับคันไหนขับ buggy หรือว่าขับปิกอัพ อันนี้7,000นะครับ สองเครื่องยนต์แรง200เลยนะขับไวนะปื๊ดไปมาแต่ว่าไม่รู้ว่าจะขับแล้วแบบ จะหัวทิ่มหัวตำไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค อย่างที่บอกนะ ตอนนี้เรามีเป้าหมายแล้วนะครับ ในเรื่องของการเก็บเงินซื้อรถนะพักยศทวนอีกรอบหนึ่ง12,000กับเดี๋ยวพันหน้ามาเคลียร์ quest ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มเก็บเงินจริงๆจังๆกันแล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าได้มาไอ้นั่นแล้วก็มาทำ local investor แล้วค่อยไล่มา business partner นะครับ จะได้จบ chapter 2 กันเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ หากมีตรงไหนผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้าชอบก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ